มวยคู่ค้ำของรายการศึกเชฟบุญธรรมเงินล้านประจำวันพฤหัสบดีที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ มาดูนาวาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมครับมุมแดงครับเจอกับเพชรมณีพอหลักบุญน้ำเงิน กรรมการชุมพลอินตยศกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับยอดวันนั้นนี่เก็บได้ หนึ่งล้านสี่แสนสองพันหกร้อยแปดสิบ บาท ต่างชาติสามร้อยสี่สิบห้าคนครับคนไทย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก คน อืมพยายามจะฟันศอกครับ นาวาเอกได้ช่วงได้ยาวนะครับเอาเสียบเข่าซ้ายครับแต่ว่าเพชรมณีพอหลักบุญได้อย่างหนาครับ ลำหักลำโค่นนี่ดีนัก นาวาเอกต่อ สามสอง นะครับปล่อยตัวในยกที่สามครับ ลูกศิษย์เด็กสร้างของเชฟกระทะเหล็กพันล้านบุญธรรมภาคโพครับ เพชรมณีเดินเข้าหาแม่ศอกซ้ายครับนาวาเอกถีบขวาไว้ เตะขวาครับเจอเข่าขวาของเพชรมณี รวบแล้วก็ดันครับตีกันไม่ได้ เพชรมณีเดินครับ แม่แต่แกแกก็ถอยแล้วเยอะเหลือเกินครับนาวาเอกครับ คือแบบชกแบบเหมือนกล้าๆกลัวๆนะครับ อ่ะก็เป็นแผนแหละครับ นี่เป็นยกที่สามครับ เอาเตะขวาครับ คือถอยแต่ก็ออกอาวุธแต่ก็ดูถอยปูเลงปูเลงไปหน่อยเอาตีเข่าขวาครับนาวาเอก เพชรมณีก็ตีขวา เนี่ยครับขยับเข้าหาครับเพชรมณี แทงขวามาเบาเจอเข่าซ้ายของนาวาเอกกระชากมาแล้วก็เสียบซ้ายครับเนี่ยครับอาวุธนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าแกไปก็ดูโคลงเคลงครับอันนี้แทงซ้ายครับ ตีขวาครับเพชรมณีนาวาเอกตีเข่าซ้ายมา เตะขวาครับแม่เตะส่งเข้าไปกินน้ำครับ หมดยกสามขึ้นยกสี่ครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์มีราคาเสมอเพชรมณีนะครับ เฮียมอครับชูเจริญระวีรามวงศ์ครับ มาติวเข้มนาวาเอกหน่อย ต้องดันสู้บ้างครับ คือถอยเสียทรงมากไปหน่อยครับเพราะว่าถอยแบบ คือถอยแบบกล้าๆกลัวๆครับ เอาละครับ ดูการปรับเกมของนาวาเอกในยกที่สี่ครับเอาเสียบขวาครับ เพชรมณีตีเข่าขวานาวาเอกลงล่างครับลงล่างแล้วก็หมุนหาเหลี่ยมตีซ้าย เพชรมณีเดินครับ เอา <laughs> ลูกนี้ครับ โอ้โห อัดเข้ามุมระฆังครับ ดูขึ้นมาเพชรมณีเดินลุยต่อครับ แทงซ้ายแทงซ้ายโต้ เสียบขวาแล้วมีนี่หักเหลี่ยมพวงมาลัยฮะ หักพวงมาลัยใช้ได้ครับนาวาเอกครับ เนี่ยครับถอยแต่ก็ออกครับอาละครับ กลยุทธ์ใครกลยุทธ์มันอาละครับแม่ล้มไปอยู่เพชรมณีก็ชักจะป้อแป้ป้อแป้ไปเหมือนกันครับ โอ้อืมเรื่องของตลาดหลักทรัพย์กลางอากาศนาวาเอกดีขึ้นมานะครับอ่ะเอาลื่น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  โอ้ยแม่เข่าซ้ายดอกนี้ เสียบซ้ายโต้ครับนาวาเอก อืม เรียกว่าต้นน้ำทำได้ดีทีเดียวครับนาวาเอกครับเพชรมณี เดินเข้าหาครับนาวาเอกเตะซ้ายครับ ตั้งแขนเสียบซ้ายมาซ้ายโต้ นี่ครับลูกเหลี่ยมนี่ใช้ได้นะครับโอ้โหเตะซ้ายครับนาวาเอก เตะซ้ายครับเนี่ยถอยก็ถอยแต่ก็เตะฮะถอยเตะถอยเตะเอ้าแม่ จังหวะมันเสียไปครับเพชรมณีครับ เหมือนจะจระเข้ฟาดหางแต่ระยะมันไม่ได้ครับ รวบรวบ ก็พยายามสู้ด้วยกลยุทธ์แหละครับ อืม ดูฮะโอ้โห แม่ยอดเยี่ยมครับ วันนี้ถ้าเกิดไปเพิ่มความแข็งแรงขึ้นมานี่นาวาเอกนี่จะ ถือว่าน่ากลัวอีกคนนึงเลยนะครับ อ้าวเจอคืนบ้างครับ แหมล้มก่อนล้มหลังฮะ กวาดล่างไม่ไปครับเตะซ้ายครับเพชรมณี นาวาเอกตีเข่าซ้ายเสียบเข่าขวาครับ เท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 อ้าวไม่ล้มครับ เพชรมณีลุยต่อฮะ เตะแหมเตะไม่ขึ้น รวบเอวครับรวบเอวแหมเพชรมณียกขวาบังครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ นาวาเอกนี้เอาชนะคะแนนคมเกียรติทมโนธรรมรักษามานะครับก่อนหน้านั้นแพ้ขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลครับ ส่วนเพชรมณีพอหลักบุญก็ชนะธีรเดชชห้าพยัคฆ์ ชนะกฤษณะสิงห์ป้อมปราบครับแม่หมดยกสี่ฮะ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่เพชรมณีพอหลักบุญครับ ก็ดูโครงเคลงนะครับนาวาเอก อยู่ประมาณสามสองนะฮะอยู่ที่เพชรมณีครับพลิกต่อสามสองครับ คือต้นน้ำนี่ไปราคาตลาดหลักทรัพย์กลางอากาศอยู่ที่นาวาเอกครับ ตีซ้าย อืมจะว่าไปแล้วนี่อาวุธไม่ได้แพ้เลยนะครับ ที่ทรงมวยเท่านั้นเองครับโอ้เตะซ้ายครับนาวาเอก เพชรมณีถึงตัว ตีเข่าขวาครับนาวาเอกครับ อ่าคือตีแบบป้องกันป้องกันไปด้วยครับ นาวาเอกอืมโยนเข่าขวามาครับอ้าวเตะขวาซ้ายโต้ทีไว้ทีไว้ เตะขวามาครับ ตีเข่าซ้ายครับนาวาเอก เดินเข้าหาครับ ล็อกรัดดันเข้ามุมตีเข่า หันไปมองทีมงานครับ หันไปสบตากับเชฟแล้วครับนาวาเอก เตะขวาครับ เพชรมณีเองก็ ยกนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ สร้างจังหวะเตะขวาครับเนี่ยครับ เตะซ้ายครับ เตะเอ้าโหนะแล้วแทงเข่าขวาโต้ครับเพชรมณี อืมถอยก็จริงนะครับแต่ว่าลูกขยันออกก็ต้องดูครับนาวาเอกเขาก็เตะซ้ายเตะขวาเอาเตะขวาไปครับนาวาเอก ขยับขยับ ตี โอ้แล้วก็เทครับ คือต่างคนต่างตุปะตุเป๋แหละครับ เอาเตะขวาไปครับเอ้า แม่เทได้เหมือนกันนะ อ้าวไม่เข้าแล้วครับ ไม่เข้าแล้วหมดยกพอดีครับ อืมช้าไปนิดนึงเอ้ากรรมการชูมือไปที่นาวาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมครับ แม่ถอยแต่ว่า ขยันออกครับเตะซ้ายเตะขวาครับ เพชรมณีในยกสุดท้ายนี่แหมออกอาวุธช้าไปนิดนึง สี่เก้าสี่แปดสามเสียงนะครับสุวิทย์กาลีชิตธนดลอยู่เบิกแล้วก็อนันต์เมฆสวรรค์ครับให้นาวาเอกแซงชนะแบบเร้าใจถูกใจแฟนมวย